สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูร้านขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งร้านที่พามาดูนี้จะเป็นร้านที่ขายเฉพาะขนมปังอย่างเดียวเลยนะคะ เขาจะเรียกกันว่า boulangerie นะคะ ซึ่งจะขายเฉพาะขนมปังอย่างเดียวนะคะ ถ้าใครอยากกินมาการองหรือเค้กที่เป็นกาโต้นะคะ ก็จะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าร้าน pâtisserie นะคะ ส่วนร้านนี้จะเป็นเฉพาะขนมปังอย่างเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ขนมปังแต่ละชนิดเขาก็จะมีชื่อของเขาชื่อเฉพาะอยู่แล้วนะคะ รู้จักแต่ครัวซองอย่างเดียว แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเอแค